ก็ทุกข์นะ แต่มันเป็นทีแรกเนี่ยมันก็เหมือน ผลไม้นี่แหละ เจริญเติบโตขึ้นก็ดูดี แต่สักพักมันก็เน่า อกุศลธรรมทั้งหลายก็เป็นแบบนั้นแหละเกิดขึ้นสักพักเดี๋ยวก็เสื่อม มันเสื่อมสลายหายไป เกิดขึ้นสักน้อย แต่เราก็จะหลงยินดีหลงพอใจ ในความที่มันเป็นตัวตน ตรงกันข้ามกับ สภาวะ ปฏิบัติ จากที่มันเป็นตัวตนเยอะๆมากๆเราก็ทำให้มันไม่มีตัวตน ใหม่ๆก็อาจจะมีเรื่องยาวเรื่องสั้น มากน้อย แต่ก็อาศัยการตัดบ่อยๆละบ่อยๆวางบ่อยๆ ถ้าเราทำได้บ่อยๆมันก็สั้นเข้าสั้นเข้า จะทำให้มันเศร้าสั้นเข้าได้เนี่ยอย่างน้อยเราต้องเห็น ว่าตัวเองเป็นทุกข์นะ เห็นว่าร่างกายสังขารเนี่ยมันเป็นทุกข์ จึงจะไม่ยินดีไม่พอใจในมันนะ ถ้าเรายังสนุกสนานกับมันอยู่อยากเอาร่างกายนี้ไปหาเงินหาทอง อยากเอาไปเล่นทำโน่นทำนี้อยู่นี่ นี่ชื่อว่ายังไม่เห็นทุกข์ ทุกข์ที่ปรากฏเกิดขึ้นนี่เรายังไม่เห็นมัน เรามีนั่นมีนี่แล้วเราก็อยากหอบพามันไปนู่นไปนี่ตามเรื่อง เรายังไม่เห็นความทุกข์ เมื่อไม่เห็นทุกข์ เราก็ไม่ก่อเกิดการปล่อยวางทุกข์ ถ้าปล่อยวางไม่ทุกข์ปล่อยวางทุกข์ไม่ได้ ไม่สามารถที่ตัดมันได้เราก็ยังเห็นทุกข์นี่มันเป็นตัวตน แทนที่จะรู้จัก ทำให้มัน สั้นลงสั้นลง ทำให้เกิดการปล่อยวางลง เมื่อใดก็ตามที่ทุกข์มันสั้นๆทุกขเวทนาก็สั้นๆความยึดติด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มันไม่ได้ยืดยาว ยิ่งสั้นเท่าไหร่ยิ่งดี สั้นจนทั้งว่าเกิดปุ๊บดับปุ๊บอ้าวสุดท้าย กลายเป็นความว่างเปล่า นี่ก็คือการปฏิบัติหัวใจของการทำความเพียรก็ไม่มีอะไร ทำให้มันเห็นทุกข์เนี่ยแต่เรายังมีความสุขอยู่ยากนะ ยังมีความรู้สึกเลยสนุก กับร่างกายสังขารเนี่ย ถ้าเราสนุกกับร่างกายสังขารนี้มันจะสนุกกับร่างกายสังขาร คนอื่น เวลาเรามีร่างกาย เราก็อยากแสวงหาเพื่อนมันนะร่างกายมันมีตัวตน ถ้าเห็นร่างกายนี้ มีตัวตนเป็นตัวเป็นตน ก็จะเห็นร่างกายอื่นเป็นตัวเป็นตนเหมือนกัน สุดท้ายเราก็ทำมาค้าขายอย่างนี้ มีครอบมีครัวเป็นตัวเป็นตนเราเล่นกับความเป็นตัวตนไปหมดเลยนะ เราสนุกสนานเราเพลิดเพลิน โดยที่ไม่รู้ว่านี่คือ อุปาทานขันธ์ทำงานสำเร็จแล้ว เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้รู้จักขันธ์ ให้รู้จักขันธ์ห้าแต่เราก็ไม่รู้จักนะ ก็ขึ้นไหลเข้าไปมีไปเป็นมัน มันก็เลยยืดยาวไป จากที่เราจะศึกษา ว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคอะไรต่างๆไอ้ทุกข์คือความเป็นตัวตน นะถ้าเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์เมื่อไหร่ มันก็ไม่เป็นตัวตนละมันพร้อมที่จะพัง มันพร้อมที่จะสลายที่เขาเรียกว่าพังขยาน มันพร้อมที่จะสลายพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ยิ่งถ้าเราฝึกฝนเห็น มันบ่อยๆก็เกิดความเหนื่อยหน่าย ถ้าเห็นความเหนื่อยหน่ายมันถึงจะดับเร็ว เป็นอนิจจังไง อย่างเราบอกว่าทุกขังเรียนรู้ทุกขังเพื่อรู้จักอนิจจัง ถ้ามันอนิจจังอยู่เรื่อยๆสมาธิคือมันมี สติสมาธิมันมีมันทำงาน มันเห็นว่ามันไม่เป็นตัวตนแล้ว เขาถึงเรียกว่าอนิจจัง ถ้าดับได้หมดนะเราละได้หมด เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกขังเป็นอนิจจัง สุดท้ายเราละได้หมดวางได้หมดปลงได้หมด ใจมีแต่ความว่างเปล่านี่ ก็คือมันก็เป็นอนัตตาละ พุทธศาสนาสอนเรื่องอนัตตานั่นเอง อยู่ที่ตัวเรา ตัวเราคือตัวธรรมชาตินะ รูปนามเนี่ย แต่ว่าเราจะให้มันเป็นกิเลสไหม จะให้กิเลสมันเข้ามาครอบครองครอบงำไหม หรือเราจะเอาสติสมาธิปัญญามาครอบงำ ใครจะเป็นครองกายนี่ กายนี่เขาเรียกว่ากายนคร เป็นนครกาย นะมันมีประตูเมือง มีตาหูจมูกลิ้นกายเป็นประตู ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นประตูเนี่ย ถ้ามีอวิชชาครอบครอง มันก็จะเปิดต้อนรับทุกอย่างทุกประตูเลย เปิดต้อนรับเพื่อนเข้ามา มีตัณหามีราคะมีรักโลภโกรธหลง นะท่านบอกว่า กายนี้มีผู้ปกครอง เขาเรียกพญาจิตตราช จิตเป็นตัวปกครองกาย แต่ว่าผู้ที่เฝ้า เป็นทหารเป็นสหายด้านซ้ายด้านขวานี่ เป็น รัฐมนตรี เป็นผู้กำกับการดูแลการบริหารการจัดการ กายนครนี่ก็คือ โลภะโทสะโมหะ ถ้าเป็นขุนก็ขุนโลภะขุนโทสะขุนโมหะเนี่ย มันครอบครองอยู่ เสนาบดีมันก็ตัณหา เมื่อมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย มัน เท่ากับ เมืองนี้กายนครเนี่ยมันหมดอิสรภาพแล้วนะ นั่นเราเพลิดเพลินสนุกสนาน ปฏิบัติธรรม ต้องถามตัวเองว่าเราปฏิบัติระดับไหน เราปฏิบัติเพื่อจะเข้าสู่โลกเหรอ เพื่อเข้าสู่สังคม เพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ทุกข์ เพื่อเราเราเพลิดเพลินกับโลกเหรอ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่เบื้องต้นแล้วตั้งแต่เรามองเห็นโลกตามความเป็นจริงไม่ได้ ตั้งแต่เรามองเห็นโลก เป็นของสวยงามละ เป็นบ่อเงินบ่อทองบ่อลาภยศสรรเสริญละ เป็นเพราะเราไม่มีความเห็นแจ้ง ในผัสสะ เรายังไม่ได้มองแค่ว่ากายนี้เป็นแค่รูป มันเป็นตัวเราเป็นของเรา มันมีอะไรที่มันเป็นเราเยอะแยะปัญญามันไม่เกิด นี่ฟังนะขณะเราเทศอยู่ในวัดเราฟังทุกวันทุกวันเรายังไม่อยู่ตัวเลยจิตเนี่ย เรายังอยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวย อยากสวยอยากหล่อ เราอยากโผผินบินไป ตามที่จิตมันต้องการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ได้เห็นว่าอะไรที่ปรากฏเกิดขึ้นเป็นทุกข์ ที่ว่ามันเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะมันทนในสภาพเดิมไม่ได้ นะมันไม่ทนนะถ้ามันไม่ได้ทำมันก็ทุกข์ แล้วมันมีการแตกดับนะ ยิ่งถ้าเรามีสติเพียรเพ่งอยู่มันก็ เห็นเหตุปัจจัยของการเกิดเห็นความสลายเห็นความเป็น อนัตตาความไม่มีตัวตนมันขึ้นมา ของจริงมันไม่ต้องแตกสลาย ของจริงมันต้องคงอยู่ทนทน คงทนถาวรเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ โชคร้ายถ้าเราเกิดมา ไม่มีปัญญาในการเห็น ไตรลักษณ์ ในชีวิตเนี่ย ถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ มันก็เห็นความเป็นตัวตนเนาะ เราเห็นความเป็นตัวตน ซึ่งตรงกันข้ามกับอนัตตา มันเป็นตัวตนเพราะมันเป็นตัวตน ตัวตนมากก็ทำมากตัวตนน้อยก็ทำน้อยนะ ไม่มีตัวตนก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ไหลไปกับทุกข์ ไม่ได้ไหลไปกับอุปทานขันธ์ อย่างบอกว่าตัวทุกข์ อุปทานมันมีมากถ้ามันเห็นตัวตนเห็นร่างกายสังขารเนี่ย มันก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆ ให้มันเจริญเติบโตเน้นความไม่มีโรค เน้นความสวยความงาม ในขณะเดียวกัน ความคิดความอยากทุกตัวที่ปรากฏเกิดขึ้นในจิตเราผัสสะทั้งหลายทั้งปวง คิดอะไรขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนไปหมดนะผัสสะอะไรก็เป็นตัวเป็นตน จิตเราก็กลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นทันที อะไรเกิดขึ้นก็เป็นเราเราคิดเราปรุงแต่งเราสนุก หน้าที่ของเราตัวตนของเรา ไหลเข้าไปสู่ความเป็นเราเป็นเขาไปหมดนะ แล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงในเบื้องต้นมันก็เห็นผิดแล้ว เรานึกถึงตัวเองเป็นตัวเป็นตนความคิดเป็นตัวเป็นตน ขันธ์ห้าเราเป็นตัวเป็นตน แน่นอนนะ พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกา วัดวาอาวาสกลายเป็นตัวกูของกูมันเป็นตัวกูตั้งนานแล้ว นั้นเมื่อมันมีตัวตนมันก็ต้องมีที่อยู่ อย่างที่เขาว่าสสารพลังงานต้องการที่อยู่มีน้ำหนักสัมผัสได้ มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมีการเจริญเติบโต ความคิดอะไรก็ตามที่เรามองว่าเป็นสังขารมันจะทำงานตามลำดับมัน เป็นไว้แต่ว่าเราเห็นมัน ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับ สิ่งที่เราว่ามันดับไปดับไปก็สมมุติ จริงๆมันมาเหมือนก้อนเมฆแหละมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันทำท่าทำทีดูแล้วเหมือนรูปอันนั้นรูปอันนี้ เหมือนกันเลยนะ ในร่างกายสังขารเราเห็นเป็นตัวเป็นตน มันเหมือนเป็นกูนะ แล้วเราก็ตั้งชื่อให้มันว่าชื่ออะไรอย่างไง นะกำหนดเวทนาให้มันกินมันดื่มแบบไหนที่เราชอบไม่ชอบ มันก็จะได้อัตตาตัวตนตามที่ กรรมเรา กรรม คือความปรารถนานี่แหละ บางทีก็ปรารถนาบางทีก็ไม่ปรารถนา อย่างที่ท่านเรียกนะว่า ถ้าปรารถนาก็เรียกว่ากาม กามมฉันทะ มันปรารถนาเยอะๆ เท่าไหร่มันก็เป็นตัวตนเท่านั้นนะ มีพยาบาท หงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองอะไรเนี่ย ทีนี้มีทั้งง่วงเหงาหานอนเนี่ย ฟุ้งซ่าน ง่วงนอนเราก็ง่วงตามมัน ฟุ้งซ่านเราก็ฟุ้งซ่านตามมันนั่นเนี่ย กามเกิดขึ้นแล้วก็ไหลตามมัน หงุดหงิดอึดอัดก็ไหลตามมันขึ้น ทุกอย่างที่ออกมาจากจิตเป็นตัวเป็นตนไปหมดเลย ง่วงก็เป็นง่วงเหงาก็เป็นเหงาคิดก็เป็นคิดฟุ้งซ่านก็เป็นฟุ้งซ่าน อยากก็เป็นอยากอย่างเนี้ยอันนี้ดับทุกข์ไม่ได้นะ เรามองคนละแนวคนละข้าง กับที่พระพุทธเจ้าท่านสอน วันไหนวันไหนก็เป็นตัวตนเป็นตัวตนเราไม่เห็นว่ามันทุกข์มันดับทุกข์มันไม่เห็น ดังนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ ต้องมองแบบคนมีดวงตามอง คนมีดวงตาเห็นธรรมมองเป็นแบบนึง คนไม่เห็นไม่มีดวงตาก็อย่างว่าแล้ว มองแบบคนตาบอดจึงถือว่าโชคร้ายถ้าเกิดมาในโลกนี้ ไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีดวงตา จะเป็นเหมือนคนตาบอด เราทั้งหลายก็เหมือนกันมีความรู้สึกว่าเออ เคยเป็นคนตาดีเหมือนเห็นอารมณ์เกิด เป็นสักแต่ว่า ทุกข์ก็เห็นว่าเป็นทุกข์ เห็นเป็นทุกข์เราไม่ได้หยุดอยู่แค่เห็นทุกข์นะเห็นทุกข์เกิดแล้วก็ดับ คืออนิจจังนั่นแหละ จนทั้งว่าดับไม่เกิดเนี่ยเป็นอนัตตาอย่างนี้ ถ้าเรายิ่งมองก็เป็นตัวตนขึ้นมาเรื่อยๆเป็นความสวยความงาม เป็นความเพลิดเพลินเป็นความ ดีความมีเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาอย่างเนี้ยเราจะออกไม่ได้ นะการบริหารจัดการจิตของเรามีปัญหาแล้ว เรามองผิด จากสัจธรรมแล้วสัจธรรมคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ใจเรามันเกิดขึ้นแล้วมันค้างคา ด้วยอำนาจราคะโทสะโมหะ หงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองพอใจไม่พอใจ สุดท้ายก็ติดอารมณ์นะโลก จิตมันติดอารมณ์มันเดินหน้าไปไม่ได้ มันเราขับรถอยู่ดีตามถนนเนี่ยจับก็ได้ปล่อยวางก็ดี สุดท้ายมันไปติดอะไรสักอย่างแล้วมันไม่ไป เหมือนกันจิตติดอารมณ์ก็เป็นแบบนั้นแหละติดอารมณ์คือติดโลก ออกจากโลกไม่ได้เพลินอยู่ในอารมณ์ หลงว่ามันเป็นจริงเป็นจังไปติดอารมณ์จอดรถลงไปทักทายคุยกันอะไร สุดท้ายบางทีก็หลงสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่กับความคิดอันนี้อีกนะ หลงปีหลงเป็นเข้าไปอยู่ในอารมณ์ออกไม่ได้ สุดท้ายชีวิตก็จบอยู่แค่นั้นแหละ ดังนั้นอย่าลืมนะอย่าลืมว่าชีวิต ถือว่าเป็นโชคดีถ้ามีโอกาสได้ฝึกฝนสติสัมปชัญญะเนี่ยโชคดี แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้ปฏิบัติ ถือว่าโชคร้ายนะ พอเราจะอยู่แบบคนตาบอดหูหนวก เหมือนสนุกเหมือนเดิมนะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพดีเงินก็ใช้จ่ายสะดวกแต่ว่า เหมือนคนไม่มีตาเนี่ยแหละ งมไปงมมา ก็มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นไปเจอขวาเกอน้ำเกออสรพิษ ก็รักษาไปวันๆอันนี้ไปเจอน้ำมันเจอไป เจออะไรล่ะเป็นบาดเป็นแผลเป็นนู่นเป็นนี่ก็รักษา เอาเงินมารักษารักษาให้ ไม่มีความทุกข์ทุกข์ที่เกิดจากความไม่พอใจความพอใจ ทุกข์ที่เกิดจากเห็นกิเลสตัณหาว่าเป็นตัวตน เราก็ต้องวิ่งว่อนไปตามมัน แต่เรารู้สึกว่านี่คือความเจริญพวกนี้ อันนี้คือความปรารถนาที่เราเกิดมาเราก็อยากได้แบบนี้แต่ได้แล้วมันไม่สามารถที่จะดับได้ทุก ทุกข์มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ มันทำหน้าที่มันทำงานของมันไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น สร้าง ภพชาติ แล้วแล้วเราเรา เอาสร้างอยู่กับเรื่องนี้ โตแล้วมันก็เบื่อหน่ายเอาไม่เล่นละบทบาทนี่ไปเล่นบทบาทอื่นเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อไหร่ก็เกิดปัญญาเกิดดวงตาเห็นธรรมด้วยแหละ เห็นสัจธรรมว่าโอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นความว่างเปล่า เราสนุก กับก้อนเมฆที่มันไหลไปไหลมาว่าเป็นรูปอันนั้นเป็นรูปอันนี้เราก็วิ่งตามหัวเราะจับจอง อยากได้อยากเป็นนะเพลิดเพลิน เหมือนกันนะสิ่งที่อยู่ รอบข้างเรา รูปรสกลิ่นเสียง ดอกไม้ สัตว์เลี้ยง ครอบครัวผัวเมียทรัพย์สมบัติก็มีไม่ต่างจาก ก้อนเมฆที่มันเสื่อมตลอดเวลา เพียงแต่ว่าตาเราไม่สามารถที่จะมองเห็น ตามที่มันเป็นเพราะอะไรเพราะความอยากเข้าบังตา ความอยากบังตาก็มองไม่ออก มันเหมือนเป็นตัวเป็นตนจริงๆนะ แล้วมันก็มีความสนุก มีความเพลิน เป็นเหยื่อล่อ อย่างความทุกข์ที่สุดเนี่ยคือกามเนี่ย กามราคะในทาง ผู้ปฏิบัติธรรม จะมองเห็นว่ามันเป็นความทุกข์มหันต์นะ ทุกข์อะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับทุกข์เรื่องกาม กามราคะแต่ทางโลกจะมองเห็นว่าไม่มีอะไรสุขเท่ากับกามราคะ เวลาปฏิบัติธรรมเขาต้องบอกว่า ไปไม่กลับคือสามารถดับกามราคะได้แล้ว ผู้ใดดับกามราคะความยินดีความพอใจ ในความเป็นของคู่ได้แล้วเนี่ย เขาเรียกว่าผู้ไปไม่กลับ ไปไม่กลับอนาคามีคือไปไม่กลับแล้ว ไม่ได้มีความยินดีความพอใจอยู่นี่ละ ไม่ยินดีความพอใจในอารมณ์ ที่มันผุดขึ้นมาในจิตเรา เห็นอ้าวทุกข์ มันอนิจจังก็ค่อยเสื่อมสลายสุดท้ายกลายเป็นอนัตตา ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยติดไฟอยู่ในนี้อยู่แล้ว อะไรบินเข้ามาปุ๊บ แมลงอะไรก็ตามล่วงหล่นตายไปถูกไฟไหม้ มันไหม้ตลอดเวลานะแสดงว่าเรามีฌานอยู่ในตัว ถ้ามีฌานอยู่ในตัวเราก็จะสงบสงัดวิเวกพอเราเห็น ว่าทุกข์มันมีแค่นี้มันมีเกิดมีดับอยู่แค่นี้ เว้นไว้แต่เราจะตาบอด เราเกิดมาไม่มีดวงตาไม่มีดวงตา ใครว่าอะไรดีไม่ดีอะไรกระทบผัสสะยังไง เราก็ไหลไปตามผัสสะตามเวทนา เอาให้ข้อคิดแค่นี้นะเดี๋ยวไปเดินจงกรมข้างนอก ปวดตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ช่วยกันทั้งหมด